สวัสดีค่ะ มาสู่ EP ที่ 2 ของการแนะนำการใช้โปรแกรม streaming กันนะคะ วันนี้มาสู่หน้าที่ 2 หน้านี้จะเป็นหน้า Watch นะคะ จะเห็นว่าหน้านี้จะเป็นการเก็บ list หุ้นที่เราสนใจนะคะ โดยเราสามารถเพิ่มได้ที่ตัว Edit ตรงนี้ได้เลยนะคะ กด Add เนาะ แล้วเราสนใจหุ้นตัวไหนเราก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้เลย สมมุตินะคะ เราสนใจหุ้น OR เราก็เพิ่มเข้าไปตรงนี้นะคะ สนใจหุ้น CPO CPO นะคะ เราก็เพิ่มเข้าไปตรงนี้แบบนี้ได้เลยนะคะ โดยเราจะเห็นว่าราคา last ที่เราเห็นนะคะ จะเป็นราคาซื้อขายล่าสุด ส่วน change นะคะ ก็จะเป็นราคาที่เปลี่ยนแปลงจากราคาปิดเมื่อวานนี้นะคะ ซึ่งก็จะเห็นเป็นเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงด้วย สีเขียวจะหมายถึงว่าราคาปัจจุบันในวันนี้เพิ่มขึ้นจากราคาที่ปิดเมื่อวานนะคะ ส่วนถ้าสมมุติเราเป็นสีแดงก็จะหมายความว่าราคาปัจจุบันเนี่ยลดลงจากเมื่อวาน และถ้าเป็นสีเหลืองก็คือมันเท่ากับเมื่อวานนั่นเองนะคะ ซึ่งหน้านี้แล้วอ่ะจริงๆเราสามารถดูรายการจากเซตได้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะ เราสามารถเลือกเซตแล้วเราก็เลื่อนลงมาดูมีทั้ง SET SET 50 SET 100นะคะ เราจะเห็นว่าอันนี้ยกตัวอย่างเซต100เราก็จะเห็นราคาหุ้นในเซต100ทั้งหมดนะคะ ก็สามารถดูได้จากหน้านี้เช่นกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ